เมื่อถึงวันที่สิ้นสุดของโลกทั้งสี่คนที่เป็นนักล่าปีศาจที่อันดับหนึ่งของโลกได้เข้ามารวมตัวกันเอ้ยไม่ใช่โลกต่างหากล่ะเมื่อคุณยายเกนนี่คุณครูบาดีเจ้าหมีและต่อตอปิโดได้มารวมตัวกันในการกินซากศพของ Noob อ้าวไหนบอกว่ามาเป็นนักล่าปีศาจไงว้าวแล้วมีมนุษย์หมาป่าด้วยเรามาดูกันดีกว่าว่าแก๊งนักล่าปีศาจโนหนึ่งของโลกเราจะเอาชีวิตรอดยังไงนะพร้อมแล้วก็ let's go
มาฉันว่านะหมู่บ้านแห่งนี้เราย้ายดีไหมอ่ะมีตัวอะไรไม่รู้เนี่ยเพ่นพ่านไปหมดเลยเนี่ยมีแต่แขกไม่รับเชิญเข้ามาเนี่ยเจ้าหมีคุณยายบอดี้
ย้ายทำไม อยู่นี่ก็สบายอยู่แล้วแกเนี่ยมีเปียโนให้เล่นด้วยดูเห็นป่ะเนี่ย
เจ้าหมีเล่นเปียโนดูส
ใช่เล่นเป็นเหมือนฉันเปล่าไว้ก่อนเลยเล่นได้ด้วย
ิ โอ้โห
หยุดจะขยับจะต่อจะปิโยเอาโยบักมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะปล้นนาย
โอ้ยจะมาปล้นอะไรเล่า
เอ๊ะก็ก็ก็ครูบอดีหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ว้า
ข้างนอกทำไมมันชุลมุนจังเนี่ยฮะไม่กลัวอะไรอ่ะเรามีแลนโรเวอร์อยู่นะบอกไว้ก่อนเลยรีโรเวอร์นี่เนี่ยเนี่ย
ฮะ ดูสิ โอ้โหดูพวกเราเหมือนแก๊งมาเฟียเลย <laughs> โว้ย
มีใคร เอาไปปล้นยิงมันนี่แน่
โอ้ย โอ้ยระเบิดเอา
โอ้ยอุ้ยอย่าเบิดอู้
ตัวระเบิดเลย
อ่ะ
<laughs> ตัวระเบิด นั่นไงฉันบอกแล้วไงอันตรายเอ๊ะเดี๋ยวนะ
เอาเหรอฮะฮะ
ฉันต้องกินปะ งอบ
หมีหมีดิบนี่บอกไว้ก่อนหมีดิบ
งอบ งอบกินงอบ
นี่เดี๋ยวจะชิมบ้าง
หมีดิบ
งอบว้าว
นี่นี่นี่
โอ้ยอะไรเนี่
อ้าวมันยิง
แน่
ย
แกไปแล้วจะต่อจะพี่โจ
โอ้ฉันโดนหิวโอ้โห
นี่นี่ฉันยิงมันอยู่ฉันยิงอยู่เอ๊ะ
ฉันเจอพ่อมดหนูบนี่แหละ พ่อมดหนูบ ไปแล้วพ่อมดหนูบเฮ้ยไม่รอดไม่รอดหรอก ปึ๊ดจึ๊บเรียบร้อยอ่ะขอกินหน่อยแล้วกันฉันจะกินนูบเอองอบเขมือบงอบตูบ ปูดอุ้ยเหมือนมีเวทมนต์นี่อะไรอ่ะส่วนหัวเหรออ่ะกินส่วนหัวก่อน กินส่วนหัวของนูบฮึบ ตูบนี่อลังการไหมล่ะทุกคนทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย
ฉันยังอยู่บ้านอยู่เย่จะต่อจะพี่โจ
ฉันมาแล้วเพื่อนๆเอาคูบาดีโอ้เอาเอา
หมีดิบหมีดิบมาแล้วหมีดิบ
วีดีเป็นอะไรล่ะโอ้โห
เอาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ผี
เดี๋ยว
โดนฮิวอีกแล้ว
ปอบ
อะไรเพิ่งมาบ้านโดนหิ้วเหรอนี่แกแกเป็นสินค้าวัตถุต่างประเทศปะเนี่ยโดนหิ้วเนี่ยฮะ
นี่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 แหละนี่แหละยิง โดน โดนฮิวตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวฉันขอไปช้อปปิ้งก่อนนะอุ๊ยเจอนูบตัวเล็ก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจับเด็กฉันชอบกินจับเด็ก
นี่ ขอกินหน่อย
ว้า
อ้าวใครใครโดน
ยช่วยยายด้วย
ใครโดน คุณยายโดนไปแล้ว
ยายยายโดน
เราได้เงินด้วยทุกคนเราไปช้อปปิ้งกันมา
เอ๊ะผีปอบยายเป็นผีปอบ
โอ้โห ได้ได้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหแต่ละคน เป็นอะไรกันเนี่ย นี่พวกเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าเราได้เงินมาเราก็ต้องมาช้อปปิ้งกันนี่ตรงนี้เลยมีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ยเรามีเงินอยู่หนึ่งร้อย game pass หรอเอ้ยคูณสองกิน speed เราสามารถที่จะกินได้รวดเร็วโอเคกดไปเลย item ซื้ออะไรได้บ้างมีร้อยหนึ่ง Noob Burger คืออะไรอ่ะซื้อปึ๊บ อ่ะเงินหมดละได้ Noob Burger มาถ้ากินแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยพลังเหรอ
อะอะไรเนี่ยเบอร์เกอร์อันเบอร์เยอะเลยอู้
โอ้ โอ้ดูโอ้ยฉันกินได้อย่างรวดเร็ว
Oh my
เฮ้ยชุบ
กินไม่ได้
god.
ชุบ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 
เลยนี่ไอ้เจ้า ว้า
โอ้โหเป็นไง นี่แหละนี่แหละไหนดูซิว่ากินได้เร็วไหมฮอบฮอบฮอบ อุ้ยรวดเร็ว นี่ฉันกินเร็วมากเจ้าหมี
มากินเร็วเหมือนกันนี่เน่นี่เน่
โอ้โห
ดิบ
อุ้ยอุ้ยตัวนี้ตัวสูงเจ้าเปรตเปรตนูบ
นี่เป็ดนี่แน่เป็ดนุบ
จะเป็นมาเลยนี่แน่เป็น
เป็ดนุบ
เปรต
นูบ
เป็ด
นูบ
มาเป็น
นุบนี่แน่
นูบนี่แน่
นี่แน่
นี่แน่เป็ด
หล่นไปแล้ว
เรียบร้อยขอกิน
เป็ดนุบ
มาแบ่งกันกิน
หน่อย
นี่แน่
หน่อย
งอบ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 
กินขามันนี่แน่ฉีกกระชากเนื้อมัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้โหแต่ละคน
ว้าฉันเป็นหมีดิบ
อะไรจะโหดปานนั้น
นี่แน่เดี๋ยวก่อนกินแขนนุบก่อน
นี่เราออกไปผจญภัยกันปะ
ไปดิไปเร็ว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 
ไอ้เหี้ยจะจ่อจะปิโยไปไปนี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยชอมบี้นี่แน่นี่แน่อ้ามันมาแล้ว
อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้
ซอมบี
นี่แน่
้
นี่นี่แน่
ดีดิบ
เฮ้ยยิงมันยิงซอมบี้มาเยอะเลย
ดิบเนื้อดิบกินเนื้อดิบ
ซอมบี้
โอ้โหหมาเพียบเลยยอมนี่
นี่ดิบดิบ
กินเนื้อซอมบี้กินเนื้อซอมบี้เร็ว อ๋อเนื้อซอมบี้ ไงล่ะ ไปกันต่อดีกว่านี่ฉันเห็นหลังเขาตรงนั้นน่ะมีอะไรแปลกๆเนี่ย
เอสมี
อุ้ย
ไหน
ว้าหมาป่า
ว้ายหมาป่าหมาป่ากำจัดมันยิงมัน
หมาป่า
หมาป่า
นี่เนี่ย
หมาป่า
ช่วยด้วยด้วยเอ้
หมาป่า
ยเอ้ยไอ้จะ
ว้าว
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
กินไปเยอะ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 
มันกินนูบ
หมาป่า
เยอะเยอะ
มันกิน
อุ้ย
หมาป่ากิน
นูบ
นู่นนู่นนู่นว้ายอ้
หนูหมาป่ากินหนู
หมาป่ากินนูบ
า
เร็ววอวอวอหมาป่าเร็ว
นี่แน่ลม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 มัน
ลุมลุม
โอ้
ไอ้ครูบอดี้มา
กูมาดี
ไป
แล้วครูบอดี้มาแล้วครูบอดี้โดนกิน
ไม่โดนกินไปแล้ว
ช่วยยายแล้ว
แล้ว ครูบอดี้โดนเด็กไอ้ไม่เอาเว้ยมันกำลังจะมา
อย่ามากินยายเยอะยายเยอะ ย่อยนะหนังเหี่ยวย่นย่นจะ
ไม่คุณ
คุณ
ตาย
ยายคุณยายคุณเกือบคุณยายเกือบ
ยาย
ยาย
โดนเฮ้ยครูบอดี้
ยิงมาเร็วยิงมาเร็ว
ยิงมันยิงมันครูบอดี้กำลังจะโดนแล้วครูบอดี้โดน
ยายยิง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 ว้ายมันพุ่งเร็ว
เฮ้ยเฮ็ดอ๋อต้องยิงส่วนหัว
ครูบอดี้โดนตีอีกรอบหนึ่ง
ยิงส่วนหัวทุกคน
นี่ไง
ยิงหัวยายเยอะมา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 ว้า
ยิงโดนหัวได้เลยได้เลยยิงหัว นี่ไงนี่ไงว้ายคุณยายโดน
ย
ไม่เอานูบล่อ
คุณยายโดนเด็ด
อย่าเข้าไปใกล้มันจะต่อตะ
ไอ้เจ้าต่อจะไปโดน
เฮ้ย
พิโยหลบเยวเข้าบ้านเข้าบ้านไม่โยนแล้วเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านปิดบ้านปิดบ้าน
ปิดบ้านปิดบ้านจะไม่ให้แกเข้ามาจะไม่ให้แกเข้ามา
ปิดบ้านอย่าให้หมาป่าเข้าอุ้ยซอมบี้เข้ามาซอมบี้เข้ามา
ไอ้หมาป่าเข้า เปล่า
กินก่อน
ใช่
แบ่งกันกินหน่อยยายหิวอ้ายายโดนจับไปเยว
เอาเราจับในบ้านได้ด้วยเหรอเนี่ยคุณยายโดนจับไปแล้วอ่ะ
เข้ามาก็กินเนื้อมันเลยนี่ไงขยับเนื้อขยับเนื้อ
ขอดูข้างนอกหน่อยหมาป่าไปย่างเจ้าหมี
นี่แน่ฉีกกระชาก
อุ้ยหมาป่าอยู่ตรงนู้นนี่แหละ มันไม่ลดเลยอ่ะ หรือว่ามันเป็นพระจันทร์เต็มดวงหมาป่าเลยโผล่มาเฮ้ยมันจะตายแล้ว แอกเอ้ยช่วยฉันด้วยอ่ะขอช้อปปิ้งก่อนแล้วกันมีอะไรให้ช็อปบ้างเนี่ยโอ้โหเติมวันนี้มาจะได้จบจบห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux อ่ะซื้อไปนะครับจะได้อาวุธที่สุดโหดถึงเรียบร้อยว้ายเจ้าหมีโดนกินแอก
ไม่
หมาป่า
มันกินขาไอ้เจ้าหมาป่าบ้านี่แน่
นี่แหละนี่แหละฉันกำลังจะช้อปปิ้ง
นี่แกต้องตายอย่ามายุ่งกับฉันบอกไว้ก่อนเลย
ซื้อของก่อนนะทุกคน เอ เค มาลอง เอ เค ดูอยากลองมาแล้ว นี่นี่นี่ว้าว โอ้รู้แล้วฉันต้องอยู่บนหลังคาถึงจะรอด เอ เค อุ้ยเช้าแล้ว ขึ้นหลังคาไม่ได้อ่ะ
นี่นี่นี่เราต้องขึ้นอย่างนี้เปล่า
เฮ้ยมันกระโดดขึ้นบนหลังคาได้ด้วย ยาเอือก เอือกแย่แล้วเฮ้ยใครโดนรถชนเฮ้ยมันตายแล้ว
อุ้ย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 ตายแล้วมันตายแล้วเหยียบมันเร็วจะจะกินมัน
เฮ้ยกินมันได้ไหม
ไอ้อย่าไปเลยของฉันฉันเป็นคนชนมันเองเนี่ยเนี่ย
กิน กินกิน โอ้
โดนรถชน
เออตายกันหมด
ไอ้รถบ้า เร็วเร็วเร็วกินเร็วกิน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 มัน
รีบกินเร็ว
เฮ้ยยังทันอยู่ยังทันอยู่
นี่ไง กินกินกิน
เฮ้ยทำไมฉันกินไม่ได้อ่ะ
นี่แน่ฉีกกระชากร่างมัน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แกไม่ใช่ผีดิบไงโอ้
ฉีกกระชากร่างมันฉีกกระชากร่างมัน
ได้แล้วอ๋อ กินหมาป่าแล้ว
ฉีกกระชากร่างมันนี่แน่
โหดูเจ้าหมีกินแบบโหดมากเลยเจ้าหมีว้า
แทะเท้าหมาป่าเล่นนี่
นี่นี่ฉันว่านะ
นี่แทะตีนหมาป่า
ฉันว่านะเดี๋ยวรถก็มาอีกอะ
อุ้มตีนหมาป่านี่แน่
ฉันว่าแล้วไปกินตรงอื่นดีกว่า
ว้า
นี่แน่นี่
นั่นไง
แก
ฉันว่าแล้ว เอาได้จับดูไปเฉย <laughs> มีแปลงร่างเป็นหมาป่าได้ด้วยเหรอ Golden Glove ถุงมือทองมี sniper โว้ราคาโหดอยู่นะเนี่ยโอ้ไม่รู้จะซื้ออะไรเลยอะทุกคนอ่ะ sniper แล้วกัน ซูมไงอ่ะได้แค่เนี้ยนี่แหละ อุ้ยสอยสอยนี่ช่วยคุณบอดี้ได้ นี่ไง เอาไป
อุ้ยปืนอะไรเนี่ยดูแรงจังเลยจอจอจอปีโย
เดี๋ยวนะ เอ ดับเบิลยู พี ไง
อ้อ เอ ดับเบิลยู พี เดี๋ยวฉันต้องไปดูมาบ้างเนี่ย
ใช่
นี่คุณยายตามมานี่
เอ ดับเบิลยูพี ที่เอาไว้ยิงคุณยายอ่ะ
เออไม่ใช่
เดี๋ยวฉันจะยิงแกเจ้าหมี
อาบลาบาดีโอ้มาเลยมามาคิดว่าฉันไม่กล้าหรอมาดิมาดิมา
อ้า ฉันจะไปชูของฉันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเจ้าหมีเจ้าหมีข้างหลังข้างหลัง
มา อะไรไหนข้างหลังอะไรไหน
ดูดูดูนี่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 ตัวนี้ตัวนี้เห็นปะ
จิ๋วจิ๋วฮะจิ๋ว
เนี่ย ตัวเล็กมาก
ไอ้มดปวกนี่ไงมดปวก
เฮ้ยตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ยิงมันไม่ตายด้วยนะ
ยิงเป็ดก็ได้เนี่ย
ไอ้เป็ดเป็ดเป็ดมานี่แน่นี่
ยิงเป็ด ยิงเป็ด เรียบร้อยขอกินก่อน
ที่กระชากเนื้อมันเลยนี่ไงบอกไว้ก่อน
อ๋อ
นี่แน่ที่กระชากเนื้อมัน
ว้า อ๋อ นี่เจ้าหมีตรงนั้นมีบ้านด้วยอ่ะนั่นน่ะบ้านอยู่ตรงภูเขาอ่ะ
นี่แน่อะไร เข้าไปดิไปบุกเร็วไปเร็วไปเร็ว
ขอมาดูหน่อยนะว่ามีอะไรตรงนี้อาจจะเป็นฐานลับอะไรสักอย่างมาเร็วพวกเราคุณยายขับรถมาเลยเหรอ
เนี่ยฉันมาแล้วดิฉันเป็นเจ้าฉันต้องขับรถฉันต้องพิเศษกว่าคนอื่นเสมอนี่
คุณยาย โอ้ นี่อะไรอ่ะฐานลับเหรอ
พิเศษอะไรเด็กพิเศษเหรอ
ฉันไม่ใช่เด็กพิเศษ
มีแม่น้ำอยู่ตรงนี้ทะเลสาบ
ว้ายฉันบินได้ด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันเท่เปล่า
ไหนอ่ะ
เนี่ยบินไปแล้วมันมันหิ้วฉันบินไปแล้ว
เอาเหรอมันน่าจะมี
เอา
Easter egg อะไรสักอย่างฝั่งนี้เฮ้ยดาบ
อุ้ยดาบจริงๆด้วยอู้เก็บได้ไหมเนี่ยจะต่อจะพี่โย
ใครจะยกได้เนี่ยใครยกได้ที่เทพเลยอ่ะ
ฉันฉันฉันยกไม่ขึ้นนะมันดูหนักมากๆเลยนะเอ๊ะ
ไหนฉันลองอุ้ยยกไม่ขึ้นเหมือนกันเนี่ย
เอ๊ะแขนยายจะหักแล้วมันหนักก็ไม่ไหวอะขยาวไปก็เอาไปเยอะกัน
แสดงว่ามันรอวันที่คนมาปลดดาบอันนี้ได้
กระดูกปอกก็เงี้ยแหละแกงอ่ำเหงือก
เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยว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 จะเจอแกแล้วเจ้าหมี
เฮ้ย ตรงนี้มีถ้ำด้วย
ดูฉันละกันเดี๋ยวฉันหิ้วให้ดูเลยพวกแก
อันไหน
easy
มามาไหน
ก่อน
ไหนลองดู
ไหนไหนไหนเดี๋ยวจะรออยู่
ดูนี่ไง
ไหนอ่ะ <laughs>
<laughs>
ไม่เห็นจะได้เลยเจ้าหมี เขาทับเลยพวกเราโอ้โหมืดด้วย
คุณอยากกลัวฉันกลัวผีมากๆเลยเจ้าต่อจะพี่โดทำยังไงดีเนี่ย
แกไม่ต้องกลัวผีนะแกก็เหมือนผีอยู่แล้ว
แกมาว่าฉันอีกแล้วนะเอ้ย
ก็แกหน้าผีอ่ะ
ไม่มีใครมีไฟฉายเลยเหรอ
มันตันแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดมันไปไม่ได้แล้วมันมีแค่นี้แหละ
เอาเหรอหรือว่ามันเป็นแบบฐานลับของหมาป่าแสดงว่าอุ้ยพระจันทร์เต็มดวงแล้วหมาป่าต้องโผล่มาแน่ๆมันจะอยู่แถวๆเนี้ยทุกคนเนี่ยด้านหลังเนี้ยด้านหลังนี้ยังไม่ได้สำรวจอุ้ยใครกรีดไม่มีหมาป่าไม่มีเลยนี่อะไรผึ้งเหรอ ยิงหลังผึ้งหลังผึ้งต้องหา Easter egg ให้เจอ
เออไม่ต้องหาหรอก Easter egg อะเพราะว่ายายก็เป็นเอกอยู่แล้วเอกอีเอกเอก
เออ
มุกอะไรเนี่ย
คุณยายไปเล่นตรงนู้นแล้วกันนี่ก็ไม่มีแล้วนะน่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ยหรือว่าให้เพื่อนๆลองมาเล่นดูมาเนี่ยไม่เจอ Easter egg อะไรเลยอุ๊ยนี่อะไรอ่ะคูบาดิ
เอ๊ะเดี๋ยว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 
มีมงกุฎ
มงกุฎ
เดี๋ยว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 ของฉันเองของฉันอย่าเพิ่งเก็บแป๊บนึงของฉันฉันทำตกอย่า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 
อ้า
ใช่เห
เอ๊ะ
ของฉันใช่ใช่
รอ
เอ๊ะ
ใช่ของฉันอย่าเก็บอย่าเก็บ
มันเก็บไม่ได้ดิดาเอ้ยทางนี้มันมีทางไปอ่ะอุ้ยมือยักษ์
อ้าว
มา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 มือผี เราอย่าเข้าไปใกล้นะเจ้าต่อเจ้าปิโดเราอาจจะโดนมันจับได้นะ
Oh my god.
เฮ้ยมันแค่เป็นรูปปั้นไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย
นั่นน่ะสิ
โอ้ยลูกปานจริงๆด้วยนะ
น่าจะหมดแล้วมั้งหมาป่าตายไปเรียบร้อยแล้วในแมปนี้นี่คือเราจะสำรวจไปถึงไหนเนี่ย <laughs> เออพระจันทร์ก็เต็มดวงเจ้าหมีก็ไม่กลายร่างสักทีเนี่ย
หมีไม่เป็นหมีไม่ใช่หมาป่ามันจะกลายร่างได้ไง
นั่นน่ะสิอ่ะในที่สุดเราก็ได้อาหารกลางวันแล้ว เนี่ย
นี่ปิ้งบาร์บีคิวกินเลยฉีกกระชากเนื้อมันปิ้งกินเลย
อ่าเมื่อกี้แกไม่ได้ปิ้งนะแกกินไปก่อนแล้วอ่ะ
หมีดิบไงนี่หมีดิบ
อ่า เราต้องกินของสุกไม่ใช่เหรอฮะ
เราเป็นหมีเราต้องกินหมีดิบ
หมีดิบเออ โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ให้แก๊งเออเอานั่นไงโดนจับไปแล้วแกดดี้นะครับบอดี้นะครับแล้วก็เจ้าหวีนะครับลาไปก่อนไปกินนูบนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย